เกิดอะไรขึ้นคนก็จะใส่กางเกงแล้วทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
พี่สมาร์ท โลมาจอมซนอีคิวซังเนน้อยจอมซนแม่เจ้าปัญญา
คนไม่น่ารักเลย ทำของที่มาสมยัง
พบกับเพื่อนสาวสวยคนนี้ชื่อ
เย้
ซาโยจัง เจ้าหญิงซูยุซัง
สวนสยาม
อีคิวซัง
กระเช้าสายรุ้ง
เนน้อยจอมซนแม่เจ้าปัญญานั้นใคร
มันมีเสียงน้าเปากรี๊ด นี่เด็กหญิงโชติการภูมิทรัพย์ Little Audrey
คุรุรินจังเสียงภาครัฐภูมิแซ่ ลี
What is the Rainmaker
โพนิเทจังเสียงภาคธัญรัตน์นำโชคชัยเจริญ
ทำแบบนี้ หน้าตาเหมือนเหมือนกัน Little Audrey What is the Rainmaker
ฮิมาวาริจังเสียงภาคนัชยาสะสม
หน้าตาเหมือนแผ่นตะมุตะมิเปียก
แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงนักร้องเป็นแพรวาพัชรี
น้าเปานี่มิทราสิกานี่โดนดีไง
เออสุรติการ
เสียงคนกิน
จักรจันทร์วาวิสา
คนกินเป็นน้าเปา
คุรุรินจังหน้าตาเหมือนเวฟร้องเพลง อีคิวซัง
ใช่ค่ะ
เนน้อยจอมซนแม่เจ้าปัญญานั้นใคร
ดีมากจ้ะ ไม่ให้ช่วยแหก
อีคิวซังขำกลิ้งเนน
ไม่แหก
อีคิวซังเป็นคนแก่มีหนวด
คนกินเป็นน้าเปา
อายุ แปดสิบเก้าปีเป็นคนแก่ดักกลาส
คนกินเป็นน้าเปา
สาวกันตรึมเพลงของเจมส์จตุรงค์เสียงภาคณัฐวุฒิแสงสีจันทร์ แพ็กกี้สกลนรีเสียงภาคเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่าง
ดูคนเป็น Hello Kitty
เอ็มชนทิชาเสียงภาคเด็กหญิงจิรัชยานำประภา
คนเป็นน้าแล้วคนเป็น Hello Kitty คนเป็น Hello Kitty คนเป็น Hello Kitty คนเป็น Hello Kitty
เพลงมาแล้วจ้าเพลงใหม่
คนเป็น Hello Kitty คนเป็น Hello Kitty
สาวกันตรึมเจมส์จตุรงค์อนุนแพ็กกี้สกลนรีจิดาพรเอ็มชนทิชาเซต
คนเป็น Hello Kitty คนเป็น Hello Kitty
ซนซน
คนเป็น Hello Kitty
สี่สิบปี GMM Grammy เพลงใหม่มาแล้วจ้า
เดี๋ยวคนกลายเป็นน้าเปาแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วจ้า ซนซนนานทีสี่สิบปี Anniversary
กระเช้าสายรุ้ง หวาดเสียวที่สุดในโลก นี่หญิงชุติการ อันนี้เสียงของสยาอันนี้ไฟฟ้าไง นี่มิทราสิกา นี่มิตยา เอ๊ะนี่โดนดีไง อุก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
โอโอเนียงเอ้ย
น้าเปา น้าเปา
อายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา
เดี๋ยวคนกลายเป็น Hello Kitty แล้วคนหน้าเหมือน
มาเมืองสุรินทร์
Hello Kitty
ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปรีนาพูดจาภาษา
คนกลายเป็น Hello Kitty คนเป็น Hello Kitty
ขแมร
คนกลายเป็น Hello Kitty คนเป็นน้าเปาแล้ว
เจิดเอ่ยบองสลาน
ได้ยินเสียงอุก้า ว้าว
มาหลอกให้ฝัน
หน้าตาของของคุณพี่วันซ่อนหน้าตาเหมือนหวานเจี๊ยบ
ข้างวานย่านบองบอกแค่โอจัดอายจัดยังสดยังเหงานอสาวค่ะแม
นี่โดนดีไง
่ กลัวหนุ่มรถแห่แค่โปรยคำหวา
นี่โดนดีไง
นผ่านมา
อุก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
พรึมจงพรึมพรึมสาวกันตรึมยุ่งไหม
ทำเหมือนของคุณพี่วันซ่อนหน้าตาอันนี้ลงอะไร
สีสัน แดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา
เกิดอะไรขึ้น อันนี้ไม่ได้อะไร
ระนมติงต้องรำตักกะแตนตามข้าวในนา
แฟนฟันนี่
เต้นกินรำกินแค่ศิลปินทิ้นทุ่งกุลาจัดเอ่ยบ้องเมอปีนาเอื้อนเอ่ยว่าเจ้าว่าบองสลัน จัดจัด
คนกินเป็นน้าเปา เดี๋ยวคนกลายเป็น Hello Kitty คนเป็น Hello Kitty
โมย่าหิมะกลิ้งกรีดหน้าตาเหมือนกอล์ฟเปียก จอทะเลสิบห้าวุฒอาชีตัวสีส้มเออส้มโกรธเออทำแบบนี้เหมือนกับมอสทะเลสีสีพิกกี้เบสคินีอีแลซิเดเรล่าเบสผู้ชายมาผู้หญิงฐานตะโมตะมิ
รู้สึกหวาดเสียวที่สุด
เจิดเอ่ยเนียสนมเสน่ห์เจ้าหอมโดนใจให้อายใฝ่ฝัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยะวรมัน
วันเฮโลเขาทำอะไร โอเค
ขอเนียงเจ้านั้นสลันบองอองสักคน
นี่ณัฐวุฒิ นิชนภาเห็นไหมผมเหมือนกับแม่มอสฉีดวัคซีนกับปันปันฉีดวัคซีน ลองเปิดเด็กจิ๋วมาวันเกิด เดี๋ยว
แววจะเรียงลอยล
Happy birthday to you
ง รถแห่โฮมทม
เด็กๆจะเอาทำเค้กได้หรือ
พาบองบัดลายล่องหน
เด็กๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจอย่าหยุดให้หยุดก่อน
คำว่ากีบเดา ที่ส่งไล่ทักเคยทามป่าโอน เสียงซาคุณเสียงกระทนดังมีมนต์ให้ใจเรียกหา
ฝันหวานอะไร
พรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุ่งไม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา
เด็กๆกลายเป็น Sonic Girls
กระหนกติ้งต้มร้อนตักกะแตนตำข้าวในนา
เด็กจิ๋วจัดงานวันเกิดให้เด็กๆ ไม่รู้ของข้ากูจ๋าวิภาระหรือจะมีสุริพกรกูจ๋าวิชา
เต้นกินรำกินแค่ศิลปินทิ้งทุ่งกุลา เจินเอ้ยบองเมอปีนาเอื้อนเอ้ยว่า จา
This girl for ใคร
ว่าบองสลัด
นี่ Sonic Girls เด็กจิ๋วแจกของขวัญอยากได้แว่นเจ้าหญิงปูจาโหเด็กจิ๋วเย่
ไอซ์อีเฮียใหม่ยี่สองวรการ เอิร์ธอีนาด้านทาแบบนี้ทะเลนไฮสิบหญิงครีม เรบอนจังร้องเพลง
เด็กจิ๋วทำแบบนี้ไอ้ก้าแล้ว
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เพลงของลุลาเสียงภาษาวนีแซ่จ๋า featuring กีตาร์นิวคอนทรีปันปันโปกะและล่าทาแบบนี้เหมือนกับโฟกัสกับข้าวหอมเหมือน
วันนี้ตรงไหน
บี เอ็ม กับเวฟเปียบ เพลงใหม่มาแล้วจ้าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ลุลาคือฐานตามุตามิ featuring กีตาร์นิวคอนทรี
พี่บุระกับพี่เนส ทำแบบนี้เหมือนกับ แม่มอสกับปันปัน
ปันปันโปกะและล่าทาแบบนี้เหมือนกับ บี เอ็ม กับเวฟเปียบ ซนซน สี่สิบ ปี GMM Grammy เพลงใหม่มาแล้วจ้า อันนี้สาวอันนี้อันนี้ รถปันปัน
This girl for high.
ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา
This girl for high.
ปันปันฉีดวัคซีนไปพิสูจน์กับกั้งทำเหมือนกับเหมือนที่เกมเด็กบ้านนี่ฮะสองกินดีซีรีโรด
Little Audrey. What is the rainmaker?
รีบจังนั้นร้องเป็นดอกอ้อทุ่งทอแล้วไง
ไม่ come my here.
เห็นไหม เพลงใหม่มาแล้วจ้า
Shower.
เพลงใหม่มาแล้วจ้า ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ลุลา featuring กีตาร์นิวคอนทรี
Little Audrey พูดไปทราบไป
พบกับรีบจังรักดอกอ้อคือแผ่นตะมุตะมิ
Little Audrey.
ซอนซอนนั่นที่สี่สิบ
What is the rainmaker?
ปี anniversary
หน้าตาเหมือนไหมแผ่นเปียบ Little Audrey.
ไวมิวสิกเพลงการ์ตูน
What is the rainmaker?
ลูลา
ไว้ทำไมแผ่นแล้ว
ฟาลอริง
โอเคนะ
กีตาร์นิวคันทรีเสนอ
ทิ้งลงถังขยะเลยนะ
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เพลงใหม่มาแล้วจ้า เพลงใหม่มาแล้วจ้า ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลินจนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จัก
พูดว่าโอเค
เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะน่ายิ้มให้
โอเค
ด้วยสายตา
กลับบ้านกันต่อไป
คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราที่ต้องเหินห่าง และมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไปจากที่หัวใจเขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู
โป๊บ น้องเป็ดอินดี้ไลล่าพาวา
้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
ได้ยินเสียงอูก้า อูก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขน
ทำเหมือนกับคนที่ตอนส้มเปียบ
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ยอมใจเสียงกรี๊ดน้องๆ
ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง
Little Audrey.
ขอ อย่าได้มอ
What is the rainmaker?
ง ความซื่อและแปลว่าง่าย เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิต
Little Audrey.
ก็ อย่าใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ
What is the rainmaker?
ต้องเจียมตัวว่าเราคือ
Little Audrey.
ใครแค่รู้ใจ
What is the rainmaker?
ไม่ใช่แฟ น ก็รู้ดีว่าฉันนะมีคนข้างๆอยู่
Little Audrey
แล้วแต่ไม่อยากแอบรู้สึกหวั่นไหวกับเธอ
What is the rainmaker What
เย่เวลามีเธอข้างๆมันโคตรดี You're good to me
Little Audrey What is the rainmaker ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนอีหอยแผ่นเปียะ
แต่ก็รู้ดี มันคงไปไม่มากกว่านี้ มันคงไปไม่ใกล้กว่านี้ เก็บความรู้สึกดีที่เรารู้กันแค่สองคน
ต่อแถว
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนกันไม่ได้
ต่อแถว
หวังว่าเธอจะเข้าใจ คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา
อะไรเหรอ
ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
อย่าพึ่งใจเย็นๆแล้วหยุดก่อน
หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
Little Audrey
คนที่ไม่ใช่แฟน
What is the
คนที่ไม่ใช่แฟน คนที่ไม่ใช่แฟน
rainmaker
ทำแทนกันไม่ได้
ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนไม้ไผ่เปียะ
คนที่ไม่ใช่แฟน คนที่ไม่ใช่แฟน
Little Audrey What is the rainmaker ไว้
คนที่ไม่ใช่แฟน คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนกันไม่ได้
โอเค ไบรอันเนสน่ารัก